โอ้ หมอกลงเต็มเลย อันนี้เดี๋ยวเราต้องเปิด เดี๋ยวจะลืม อันนี้มัน มันไม่มีแดด แล้วมันก็ขึ้นรานะคะ บางอันจะต้องทิ้ง จะหาที่ดีๆ หาที่มันแบบว่าไม่ขึ้นรานะคะ เพราะว่า มันไม่มีแดดนะคะ หลังจากที่เก็บอะแดดก็ไม่มีแล้วก็ฝนมันตกมันชื้น ทีนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนดู เฮ้ยหนาวทุกคน โอ้หนาวจริง เดี๋ยวนะคะ เมื่อวานพรวนดินตรงนี้ แต่ว่า กล้องอะไรนะเมื่อวานเอา แกลบแล้วก็ขี้วัวนะคะมาพรวนดิน จะปลูก ต้นไม้นะคะคิดอยู่ว่าปลูกอะไรดอกไม้เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวจะเอาต้นต้นโมมินจิมาใส่ตรงนี้นะคะ นี่ในสวน หมอกเต็มเลยหนาวมาก เออว่าจะ ตัดอันนี้ เราต้องตัดขั้วพอมันร่วงปุ๊บเราจะต้องตัดทิ้งนะคะมันจะได้ออกดอก ถ้าเราไม่ตัดทิ้งดอกมันจะไม่ออกแต่ว่ากุหลาบอะพอหน้าหนาว มันจะเป็นเพียสีเขียวๆเห็นไหมคะ เราจะต้องตัดมันทิ้งนะคะไม่งั้นกินต้นทั้งต้นเลย นะคะ ดีนะเมื่อวานอะที่แบบว่า เอาฟางมาใส่ต้นกล้วยทันเพราะวันนี้หนาวลงเลยนะคะหนาวแบบหนาวมากค่ะ ตอนนี้ไม่ถึงสิบองศานะคะเนี่ยข้างนอกนะ เดิน เดินทุ่งนา ยามเช้า ตอนนี้หกโมงเช้านะคะทุกคน ทำกับข้าวเสร็จแล้วค่ะ เอาข้าววางไว้ให้ลูกกับสามีแล้วออกมาถ่าย คลิป อันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องพรวนดินนะคะ เพราะว่านาข้างๆก็คือพรวนเสร็จละเหลือนาเหลือตรงนี้นะคะ ข้างบ้านเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เห็นอะไรเลย เห็นคุณยายเขาอะ เอาถุงแล้วเขาไปในทุ่งนาหนูก็ว่าเขาไปทำอะไรนะคุณยายญี่ปุ่นเขาไปเก็บตะกะอะไรนะ ตะกแตนเอ้ยจักจั่นตะกแตนเนาะ <laughs> ใช่ไหมเขาเรียกตะกแตนใช่ไหม คนญี่ปุ่นเขาก็กินนะคะเขาเอาไปทอดนะคะเป็นกับแกล้ม แต่วิธีการทำของเขาเขาต้องเอาไปต้มก่อนนะคะ เอาไปต้มแล้วก็เอาไส้ออก อ่าเอาไปต้มแล้วเอาไส้ออกแล้วก็ตาก ตากหนึ่งวันนะคะตากหนึ่งวันหมักเกลือแล้วก็ตากหนึ่งวันถึงจะเอาไปทอดนะคะ วิธีทำแบบคนญี่ปุ่นนะคะ นี่ไม่เห็นตะวันเลยเพราะว่าหมอกมันลงนะคะ หญ้าตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ หนาวมาก หญ้าก็ หญ้านี่เก่งนะคะเนี่ย จริงนะ ทนแดดทนฝนทนหนาว โอ้ยผักนี่เราปลูกแทบตาย ตื่น นี่พ่อปู่เดินมาพ่อปู่ตกใจ เธอมาทำอะไรแต่เช้า <laughs> ยังไม่ตื่นนะคะสองคนนะ แม่ย่ากับพ่อตุพ่อปู่นะคะจะตื่นประมาณ หกโมงครึ่งเจ็ดโมงนะคะ แต่ตอนเราอยู่นะคะเขาตื่นตั้งแต่ไม่ถึงหกโมง <laughs> นี่มามาพามาทุกพาทุกคนอาจจะโยกโยกหน่อย ยังใส่ชุดนอนมาเดินนะเนี่ยแต่ว่าเช้าๆมันไม่มีใครหรอก พาทุกคนมาดูต้นลูกพลับของเรา เดือนหน้านะคะเดือนหน้าเก็บ แต่ไอ้ที่สุกสุกสุกมากเลยอะกามันก็มากินนะคะ กามันจะมาจิกกิน แต่กามันรู้ว่าอันนี้มันฝาดมันไม่อร่อยมันก็ไม่กินนะคะมันฉลาดมาก นี่ลูกพลับนะคะ อันนี้เราเอาไว้ไปตากแห้งนะคะตากหิมะ นี่นะคะก็เก็บ ถ้าเราเก็บเราก็จะต้องตัดเอาก้านมันด้วยเพื่อที่จะ เอาเชือกนะคะเราต้องปอกก่อนเอาเชือก แล้วก็ อ่ะห้อยไว้ที่ระเบียง ที่คิดว่ามันสะอาดพอนะคะ แต่จริงๆอ่ะช่วงนั้นมันก็ไม่ได้ว่าสะอาดเพราะว่าเขาพ่นดินใส่ขี้วัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็พอหิมะมามันก็เป็นสีขาวแล้วก็ มันเย็นมันตึงมันก็กินอร่อยข้างในมันนุ่มๆนะคะอร่อยมากหวานเจี๊ยบ ดูนะคะ ไม่เห็นอะไรเลย เสียงกามร้อง นะคะ เห็นอะไรเลย นี่ค่ะนี่พรวนดินเสร็จละอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้พรวนเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะคะ เย็นมากอ่ะ นี่ลูกพลับ โอ้ยปีนี้ออกเยอะค่ะเนี่ย แต่ว่ากว่าเราจะเก็บอะมันก็ร่วงที่มันสุกเกินนะ มันก็ร่วงหมดแล้วนะคะ ส่วนอันนู้นจะเป็นแบบหวาน อันนั้นกินได้ อันนี้แบบฝาด แบบฝาดเอาไว้ตาก ตากอันนี้นะคะ หิมตากเย็นๆ ตากแห้งนะคะ โอ้ยอันนี้สวย ลูกนี้สวยจังเลย ยักษ์ใหญ่ โอ้ อันนี้ อันนี้สวยเนาะ เนี่ย ลูกใหญ่ด้วย ค่ะ ใบไม้ลูกพลับมันก็เปลี่ยนสีอยู่ค่ะเนี่ยมันร่วงเต็มเลย นี่ เฮ้ยหนาวหนาว มือซีดหมดแล้ว นี่ข้างหลังยังเยอะเลยค่ะ ดูนะคะ ดกมากอะ แต่มันร่วงเต็มเลย ส่วนหลังบ้าน เราก็มีเผือกนะคะ หลังบ้านเรา เฮ้ยหนาวหนาวทุกคนมือมือสั่นแล้วอะ ไปเข้าบ้านดีกว่า มองไม่เห็นอะไรเลย ฝาผนังมันไม่ใช่ปูนนะคะ มันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเป็นเหล็ก เหมือนเหล็กอะค่ะ มันไม่ใช่ปูนนะคะ พอฝน ไอพอมันเย็นปุ๊บอะ มันจะเป็นไอน้ำ เฮ้ยมันสวยนะเนี่ย ตรงนี้สวยนะทุกคนเนาะ ถอย มีถอยด้วย นี่ สวย กิ่งซากุระ เริ่มจะเห็นตะวันแล้วค่ะ นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ มันเป็นเหล็กนะคะ มันก็จะเป็นไอน้ำ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ แต่ไม่ใช่ปูนอะ <laughs> ไม่ใช่กระเบื้อง หนาว อันนี้เปิดฮีตเตอร์ไว้ เปิดแอร์นะคะ แอร์แต่ว่าทำความร้อนนะคะ นี่ดอกไม้ที่ลูกสาวทำนะคะ ลูกสาวกับคุณแม่ช่วยกันทำ เดี๋ยวมันโตมันจะสวย อันนี้มันก็จะโตนะคะ พอมันโตปุ๊บมันจะสวยมาก อันนี้เราซื้อปีนี้ปีหน้ามันก็ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ไม่ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ได้ตลอดนะคะ อันนี้มันไม่ต้องปลูกซ้ำอีก ปีหน้ามันก็ออกอีก นี่เดี๋ยวจะพรวนดินตรงนี้แล้วก็ไปร้านต้นดอกไม้นะคะ <coughs> โอ้ย <coughs> คอยังแหบอยู่เลยค่ะ <laughs> ตื่นมาลืมดื่มน้ำนะคะ จะพรวนดินแล้วก็ใส่ต้นอันนี้ค่ะเนี่ยเนี่ย อันเนี้ยสีม่วงแล้วก็อันนี้ชอบมากสวย ใส่ตรงนี้ให้มันเต็มนะคะ ตรงนี้ด้วย จริงๆตรงนี้ที่มีไม้นะ เอาเผือกไปไปไปเก็บไว้ข้างใน ปีหน้ามันก็จะออกนะคะ ชอบใบเผือกมันสวยเนาะ เหมือนบอนนะแต่บ้านเราบ้านนี้ที่นี่มันไม่มีบอนนะคะ นี่ตะวันออกแล้วค่ะทุกคน กาก็ร้องกาบกาบ <laughs> ยังไม่ได้จัดที่นี่อะค่ะ ยังไม่ได้จัดนะคะ เดี๋ยวทุกคนรอรอดูข้างในนะคะ แล้วก็ดอกไอ้ที่เป็นพุ่มๆเนี่ยมันเป็นดอกสีเหลืองค่ะ คิดว่าสิ้นเดือนเนี่ยค่ะมันจะบานนะคะ ก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ไปไปกินชาอุ่นๆกันนะคะ มือเย็นหมดเลยค่ะ ซีด เย็นมาก ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ แล้วจะมาอัปเดตบรรยากาศบ้านนอกชนบทในญี่ปุ่นให้เพื่อนๆและ เอฟ ซี คุณผู้ชมได้ได้มาชมกันนะคะ กับชีวิตแบบที่นี่นะคะ ก็ ทุกคนก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในชีวิตประจำวันแล้วก็ สภาพอากาศนะคะ แล้วก็ภายในสวนเนาะทุกคนก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ถ้าใครไม่เชื่อนะคะ ลองไปดูตั้งแต่คลิปแรกเลยนะคะ เออ คลิปที่สองที่สามนี่ค่ะ ลองไปดูนะคะ ไล่มาเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้ทุกคนจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าล่าสุดที่ทำคลิปอะค่ะ ไม่ค่อยมีคนดูนะคะ มีแค่ช่วงหลังๆ แต่อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองไปดูนะคะ คลิป ตั้งแต่แรกๆ อี พี แรกๆ เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะคะ ที่ที่ทำ กดคำว่าวิดีโอนะคะ กดกดคำว่าวิดีโอ แล้วก็เลื่อนไปดู ไล่มาจนถึงข้างบนอ่ะ ทุกคนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในสวนตั้งแต่บ้านนะคะ จริงๆมีคลิปที่ก่อนที่จะทำบ้านแต่ว่ายังไม่ได้ทำแต่มันจะเป็นเรื่องเล่าเนาะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะทำช่วงที่ไม่มีงานในสวนนะคะ ก็จะมาเอาภาพตอนที่เราซื้อที่ตรงนี้ตอนสร้างบ้านนะคะ เล่าถึงการทำบ้านแล้วก็ซื้อบ้านราคาบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็รอชมค่ะ รอชมรอฟังนะคะ หลากหลายสไตล์เนาะ ก็เพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็ให้เพื่อนๆเป็นความรู้แล้วก็ได้เข้าใจถึงชีวิตในญี่ปุ่น ถ้าเรามาอยู่จริงๆกับมาเที่ยวมันต่างกันนะคะ มาอยู่จริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนหรอก เพราะอะไรเราทำงาน เรามีครอบครัว มีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตประจำวัน ก็เหมือนคนบ้านเราพอทำงานปุ๊บก็ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปไหนนะคะ นั่นแหละก็ฝากทุกคนกดเข้ามาดูนะคะ คลิปเก่าๆ ลองเลื่อนไปดูนะคะ ตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วมาดูการเปลี่ยนแปลงการปลูกผักของ Arisa นะคะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจนะคะ กดคำว่า subscribe หรือว่าติดตามนะคะ แล้วมันจะมีรูปกระดิ่งใช่ไหมกดรูปกระดิ่งอันมันจะมีสามอันเนาะอันข้างบนสุดนะคะ แต่มันไม่ได้มีเสียงนะคะ มันแค่แจ้งเตือนตรงหน้าหน้า YouTube เฉยๆ แต่มันไม่มีเสียงเตือนนะคะเผื่อเพื่อนๆว่าเอ้ยกลัวรำคาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างไอ้จากก็ปิด คือเปิดโหมดแบบว่า สั่นนะคะ ไม่ได้เปิดเสียง แต่ว่าถ้าเราไปกดกระดิ่งมันก็แค่เตือนเฉยๆนะคะ ถ้าเราไม่กดกระดิ่งมันก็จะไม่แจ้งเตือนเวลา ใครๆที่เราตามอยู่แล้ว เวลาเขาโพสต์คลิปใหม่ๆอะค่ะ ก็จะได้ตามนะคะ ตาม อี พี นั้นๆด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ชั่วโมงนะคะ ยังอีกเยอะนะคะ ตอนนี้เพิ่งได้ชั่วชั่วโมงในช่องนะคะ เพิ่งได้แค่พันเจ็ดเองนะคะ มันต้องมี สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ก็ฝากชมคลิปจนจบแล้วก็เป็นกำลังใจ ตามสะดวกสบาย แล้วก็มีคลิปยาวคลิปสั้นก็เลือกตามสบายเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย